ป้อ
มึงฟังกู
ป้อ อะหยังมาแผวป้อก็บุกกะตี๋ดำแล้ว
เดี๋ยวกูจะบ่ทันได้บอกมันเนี่ย นี่กูเล่าความอย่างให้มึงฟัง ครั้งแรกกูมีเงินมีทอง กูเดินทางไปขายข้าวขายของขายครัว ทุกสิ่งอย่าง กูไปปะมึงตั๋วเต้าเตี้ย เตียวล่นไปล่นมากลางถนน กูเอ็นดู แล้วกูเอามึงมาเลี้ยง แต่บ่าเดี่ยวกูเลี้ยงมึงใหญ่ขึ้นมา หลายเดือนผ่านไปเกือบจะปี๋อะ มึงนะ แล้วมึงเสือกไปมานอะ
ป้อ
มึงมานกับใผ
ดำก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าดำมานได้อย่างใด
ก็มึงไปสำซอนตี้ไหน มึงนั่งนึกนอนนึกยืนคิดเตียวคิดอะ
บ่เกยเลยป้อ ดำบ่เกยมีคู่ บ่เกยได้สัมสอน ดำบ่เกยได้สมสู่กับหมาปูตั๋วใด
มึงบ่เกย
ดำก็ยังแปลกใจ๋ว่าดำต๊องได้อย่างใด
ก็
จะอู้อย่างใดได้ลูก ดำบ่จะได้สมสู่กับใผแล้ว ฟังดำก่อน
มาได้มากอดกู
ดำบ่ได้สมสู่ตี้ไหนเลย
มาได้
ค่ะ
ไอ้ก็นึกว่าเยอะกว่าแม่
ขอบคุณนะ อยู่กับป้อมาตั้งแต่น้อยจ๋นใหญ่ ป้อบ่เกยบุกบ่เกยตี๋ดำเลยสักเตื้อ
บ่เกยสมซอนแล้วมึงมานเนี่ย มึงหันกว่ามึงมานน่ะ แล้วกูมันเสียหน้าเสียต๋า จื้อเสียงกูตี้กูทำมามันเสียหมด
ดำจ๋ำได้
บอกว่าคนเฒ่าบอกว่าละอ่อนหวานและหนุ่มว่าสาว ว่ากูอะเยียะมึง
ดำจ๋ำได้ ครั้งตี้เฮาไปป่าเปื้อไปไล่เหล่ากั๋น
อย่าไปหื้อผมนี่ เฮ้ย อะไรตี้บอกเฮาบ่ได้สักบาทอะ โอ้ย ตี้หมาหื้อ ตี้เฮาบ่หื้ออะ
วันตี้เข้าป่าด้วยกั๋น ดำจ๋ำได้ ป้อไปไล่เหล่า ดำก็จ้วยป้อ แล้ววันต๋อนตี้ไปตวยกั๋นแล้วว่าดำหลงตาง ดำไปกิ๋นน้ำ น้ำนั้นเป๋นน้ำแอ่งอะหยังก็บ่ฮู้ มันขังไว้ ดำไปกิ๋นเสร็จแล้วดำปิ๊กมาบ้าน ดำก็มีอาก๋านคลื่นไส้ ต๊องของไอ้ดำก็ใหญ่ขึ้นมาอย่างอี้เจ้าป้อ ดำบ่ได้สมซอน ขอบคุณเจ้า
แล้วเพลงเหรอ ขอบคุณครับ อีดำ มึงว่ามึงบ่เกยสำซอนตี้ใผ มึงไปกอบกิ๋นน้ำ
แม่นละ
ไปงมกิ๋นน้ำตี้เป๋นมุ้ง แล้วปิ๊กมาเถิงบ้านกูอะ มึงก็ขมุกขมุนต๊อง
แม่น
แล้วต๊องมึงเนี่ย อีดำ มึงว่ามึงไปกอบกิ๋นน้ำในมุ้ง แล้วว่ามึงตั้งครรภ์ แล้วมึงถามไปน้องจะแล้วไปจะเจอกูกิ๋นน้ำในมุ้งมัน
ป้อ
โอ้เฮ้ย
ดำเราบอกว่าจะอู้กับป้ออย่างใดแถม
กูต้องมาเจื้อ
กู้สิ่งทุกอย่างตี้ดำอู้ มามันเป๋นความจริงหมดเจ้าป้อ
มึงบ่ต้องฮู้
ดำฮู้ว่าดำต้องได้อย่างใด แต่จ๋ำได้คือน้ำนั่นแหละ จะเป๋นน้ำติ๊บก่ออย่างใด ดำก็บ่ฮู้
กูบ่ห้ามละ กูบ่ถามละ ไป นับตั้งแต่วินาทีนี้เป๋นต้นไป โอ้ย ประตู๋บ้านกู หรือว่ามึงจะลอดหัวอะไร มึงออกจากบ้านกูไป กูจะหื้อมึงอยู่นี่ ตึกก่อนตะวันค่ำ ตาเถิงแมลงมา ถ้ามึงยังอยู่ตี้ในบ้านของกู มึงต๋าย ถ้ามึงบ่อยากต๋ายไป มึงจะไปเปิ้งปะอาศัยปี้น้องตังหลายบ้านเนี่ย